สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังความคิดของเรานี่แหละ ว่าเอ๊ะ มันส่งผลต่อร่างกายเราได้จริง ๆ เหรอ โดยเราจะอ้างอิงจากเนื้อหาที่ได้มานะคะ เน้นไปที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า placebo effect หรือยาหลอก แล้วก็ดูว่าสมองเราทำงานยังไง คือเป้าหมายก็เพื่อจะเข้าใจไอเดียที่ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมาก คือจากเนื้อหาที่เราดูกันมานะครับ มันชัดเจนว่าสมองเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อร่างกายเราจริง ๆ ผ่านน่าจะเรียกว่า 3 กลไกหลักๆ นะครับ อย่างแรกคือ การวางเงื่อนไขจากอดีต หรือ conditioning 2 คือ ความคาดหวังต่ออนาคต หรือ expectation แล้วก็ 3 การให้ความหมายหรือ meaning ที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ ครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ มี 3 อย่างนี้นี่เอง งั้นเรามาเริ่มที่อันแรกกันก่อนเลยค่ะ การวางเงื่อนไขจากอดีต อย่างในข้อมูลมีตัวอย่างเรื่องยาแอสไพรินแก้ปวดหัว อันนี้มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับตัวอย่างนี้น่าสนใจมาก มันแสดงให้เห็นว่าสมองเราเรียนรู้ได้เร็วมากนะครับ คือพอเรามีประสบการณ์ซ้ำๆ เช่น กินแอสไพรินแล้วหายปวดหัว กินแล้วหาย ทำแบบนี้บ่อยๆ สมองมันก็สร้างเงื่อนไขเชื่อมโยงไปแล้วครับว่า ยาหน้าตาแบบนี้เท่ากับหายปวด คราวนี้เนี่ยต่อให้เราได้ยาหลอกที่ทำเหมือนแอสไพรินเป๊ะๆเลยนะฮะ แต่ข้างในเป็นแค่น้ำตาล สมองมันก็อาจจะสั่งให้ร่างกายตอบสนองในทางบวกได้ เหมือนได้ยาจริงไปแล้ว เพราะมันถูกวางเงื่อนไขจากอดีตไปแล้วนะครับ
โห เหมือนถูกโปรแกรมไว้เลยนะคะ จากประสบการณ์เก่าๆ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ ปัจจัยเรื่องความคาดหวังอย่างที่สองเนี่ย มันเข้ามามีบทบาทยังไงคะ เช่น สมมติเราไปหาหมอ แล้วหมอบอกว่ายาตัวใหม่นี้ดีมากเลยนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับครับ อันนี้ก็เป็นอีกพลังสำคัญเลยคือ ความคาดหวังหรือ expectation เมื่อเราเชื่อมากๆครับว่าผลลัพธ์มันจะต้องออกมาดีแน่ๆ อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ย ความเชื่อหรือความคาดหวังอันแรงกล้าเนี่ย มันส่งสัญญาณไปที่สมองโดยตรงเลย ให้เตรียมร่างกายให้พร้อมรับผลดีนั้น จุดที่มันพีคมากคือสมองเราเนี่ยบางทีแยกไม่ออกนะครับ ระหว่างการที่เราแค่คิดหรือจินตนาการว่าเราจะหายดี กับการที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันก็เลยกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยแหละ สร้างสารเคมีที่จำเป็นหรือสารที่คล้ายๆ ยาขึ้นมาเองได้เลย
โห เข้าใจแล้วค่ะ คือพลังความคิดมันไม่ได้อยู่แค่ในหัวเราจริง ๆ สินะคะ แล้วองค์ประกอบที่ 3 ล่ะคะ การให้ความหมายหรือ meaning อย่างกรณีศึกษาแม่บ้านโรงแรมที่เขาบอกว่าให้มองว่างานที่ทำอยู่เนี่ยคือการออกกำลังกาย อันนี้มันเสริมพลังตรงนี้ยังไงคะ
พอพวกเขาได้รับข้อมูล แล้วก็เปลี่ยนมุมมองว่า เฮ้ย งานถูพื้นจัดเตียงอะไรพวกนี้ มันคือการออกกำลังกายนะ มันดีต่อสุขภาพนะ
ค่ะ
พวกเขาไม่ได้แค่ทำงานหนักขึ้นนะ แต่ทำด้วยความเข้าใจใหม่ ความตั้งใจใหม่ ซึ่งผลที่ออกมาคือสุขภาพโดยรวมเขาดีขึ้นจริง ๆ ครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับข้อมูลหรือได้ให้ความหมายแบบนี้ มันแสดงว่าการรับรู้การตีความของเราเนี่ยสำคัญมาก ว่าเราจะได้รับผลลัพธ์นั้นๆหรือเปล่า
อืม ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าทั้ง 3 อย่างนี้ทั้งอดีต conditioning อนาคต expectation แล้วก็ปัจจุบัน meaning มันทำงานร่วมกันหมดเลย และทีนี้มันมาเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันเราหรือว่านิสัยที่เราติดติดๆกันอยู่ได้ยังไงคะ เหมือนในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องความคิดซ้ำด้วย
ใช่ครับ เชื่อมโยงมาก ๆ เลยครับ ในข้อมูลเขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยเรามีความคิดเยอะมากนะฮะ6ถึง7หมื่นเรื่อง แต่ที่น่าทึ่งคือประมาณ 90%เลย มันเป็นความคิดชุดเดิมๆ ความคิดจากเมื่อวานนั่นแหละครับ
โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วความคิดเดิมๆเนี่ยมันก็มักจะนำไปสู่การตัดสินใจแบบเดิมๆ แล้วก็พฤติกรรมเดิมๆทำอะไรซ้ำๆ ก็เลยเจอแต่ประสบการณ์เดิมๆอีก แล้วมันก็วนกลับมาที่อารมณ์ความรู้สึกเดิมๆครับ มันเป็นเหมือนวงจรที่ล็อกเราไว้ทำให้ชีววิทยาของเราทั้งสมอง เคมีในร่างกายหรือแม้แต่การแสดงออกของยีนส์เนี่ยมันก็อยู่ใน pattern เดิมๆ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ นะครับ มันต้องเริ่มจากการที่เรารู้เท่าทัน แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนความคิด พฤติกรรม และอารมณ์ที่มันคุ้นเคยมากๆนี่แหละครับ
พอพูดถึงการเปลี่ยนชีววิทยาเนี่ย สมองเรามันปรับเปลี่ยนตัวเองตามความคิดใหม่ ๆ ได้จริง ๆ เหรอคะ อันนี้คือที่เขาเรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของระบบประสาทที่พูดถึงในเนื้อหาใช่ไหมคะ
ที่เรียกว่า neuroplasticity สมองเรามันไม่ได้แข็งกระด้างตายตัวนะครับ มันยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้ตลอดเวลา ตามสิ่งที่เราเรียนรู้หรือประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่เราเจอ ทุกครั้งที่เราเรียนอะไรใหม่ คิดอะไรใหม่ทำอะไรใหม่เนี่ย เซลล์ประสาทในสมองมันจะสร้างการเชื่อมต่อใหม่ ๆ ขึ้นมา
เหมือนสร้างถนนเส้นใหม่ในสมองเลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ สร้าง synaptic connection ใหม่ ๆ แล้วถ้าเราทำซ้ำๆ คิดซ้ำๆในเรื่องใหม่นั้น การเชื่อมต่อใหม่นี้หรือถนนเส้นใหม่นี้มันก็จะยิ่งแข็งแรง ซึ่งมันส่งผลจริง ๆ นะครับ ต่อเคมีในสมองแล้วก็ส่งผลไปถึงระดับยีนส์ไปเลย
แต่การสร้างถนนเส้นใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันมักจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่คุ้นเคยนะคะ เหมือนในเนื้อหาเปรียบเทียบว่าเรากำลังข้ามแม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ ความรู้สึกอึดอัด ไม่คุ้นเคย ไม่สบายตัวนั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ดีนะ มันบอกว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ในระดับชีววิทยาเลย มันคือช่วงที่ตัวตนเก่า ความคิดแบบเดิมๆกำลังถูกท้าทายกำลังจะสลายไป
อ๋อค่ะ
การที่เรายอมรับความรู้สึกนี้ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้เนี่ยสำคัญมากครับ เพราะถ้าเรารู้สึกอึดอัดปุ๊บ แล้วถอยกลับไปหาสิ่งที่คุ้นเคยทันที เราก็จะติดอยู่ในรูปแบบเดิมๆ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนเนี่ยมีพลังที่จะเป็นพลาซีโบให้ตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ความคิด ความคาดหวังและความหมายไปทางไหน
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เราเป็นพลาซีโบให้ตัวเองได้ตลอดเวลา ลองนึกถึงประสบการณ์แย่ๆในอดีตดูครับ เช่น บางคนกลัวการพูดในที่สาธารณะมากๆ ประสบการณ์นั้นมันสร้างเงื่อนไข conditioning ไปแล้ว พอเจอสถานการณ์คล้ายๆ กันอีก ก็เกิดความคาดหวัง expectation เชิงลบ ว่าต้องแย่แน่ๆ แล้วก็ให้ความหมาย meaning กับมัน ว่ามันคือสิ่งที่น่ากลัว ร่างกายก็เลยตอบสนองด้วยความเครียด เหงื่อออกใจสั่น โดยอัตโนมัติเลย อันนี้คือ placebo เชิงลบครับ
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
แต่ข่าวดีคือเราเปลี่ยนมันได้ครับ เราสามารถใช้หลักการเดียวกันนี่แหละ ด้วยการใส่ความคิดใหม่เข้าไป เช่น ไปเรียนรู้เทคนิคการพูด สร้างความคาดหวังใหม่ที่เป็นบวก ว่าฉันทำได้ดีขึ้นแน่ๆ แล้วก็ให้ความหมายใหม่กับมัน มองว่ามันคือโอกาสที่พัฒนาตัวเอง พอทำแบบนี้ซ้ำๆ เรากำลังใช้พลังพลาซิโบในทางบวก เพื่อสร้างผลลัพธ์ทางร่างกายและจิตใจใหม่ๆ เป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆที่มาจากร่างกาย สิ่งแวดล้อมหรือเวลาในอดีต ด้วยพลังจากข้างในเราเองครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปก็คือ ความคิดความคาดหวังและความหมายที่เราให้กับสิ่งต่าง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมลอย ๆ เนาะแต่มันส่งผลโดยตรงต่อชีววิทยา ต่อร่างกายเราจริง ๆ ผ่านทั้งกลไกการวางเงื่อนไขจากอดีต แล้วก็ความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนตัวเองหรือ neuroplasticity นี่เองนะคะ
ใช่เลยครับผม สรุปได้ดีมากครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า สภาวะภายในของเราเนี่ย ทั้งความคิดความรู้สึก มันสามารถสร้างความเป็นจริงทางกายภาพของเราได้ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า มีความคิดเล็กๆอะไร หรือการกระทำเล็กๆอะไรบ้าง ที่เราสามารถเริ่มทำซ้ำๆอย่างมีสติได้ตั้งแต่วันนี้ โดยใส่ความหมายและความคาดหวังดีๆ เข้าไปด้วย เพื่อที่เราจะค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ สร้างวงจรสมอง และชีววิทยาใหม่ๆ ที่เราต้องการสำหรับอนาคตของเราเองได้บ้างครับ